สวัสดีค่ะวันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้ก็ จะมา ทำสนามแต่อันนี้เป็นสนามจำลองสำหรับการสอบทำใบขับขี่นะคะท่าที่3ก็คือถอยหลังเข้า ซองจอด ข้างฟุตบาทนะคะก็เป็นการจำลองนะคะ ก็เมื่อวานไปสอบแล้ววันก่อนไปสอบแล้วแต่ว่าไม่ผ่านท่านี้ก็เลยต้อง ไปสอบใหม่นะคะก็เลยจะมาจำลอง สนามนะคะอันนี้ก็เอาแบบง่ายๆเลย นะคะก็กะระยะเอา นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวจะไปเอารถมา <laughs> ลองสอบอันนี้พ่อเป็นคนช่วยพ่อช่วยทำสนาม นะคะสนามก็เอาแบบง่ายๆเลย กะระยะเอาตรงนี้ อันนี้ แล้วก็ นู่นเลย ก็มีพื้นที่นิดนึงนะคะมีพื้นที่พอที่จะ จำลองเป็นสนามได้ก็เลยลองดูนะคะอันนี้ก็เป็น ส่วนหลังบ้านนะคะเล็กๆนะคะก็อันนี้เดี๋ยวจะไปลอง จะเอารถมา ลองเทียบดูนะคะว่าจะเข้าได้หรือเปล่า นะคะก็เอาใจช่วยกันหน่อยนะขอให้ผ่านการสอบในท่านี้แล้วกันขอบคุณค่ะ
อ่า ได้แล้ว
ได้ไหม
ได้ นี่ เอานี่ออกมานี่ออกไปถึงนู้นเดี๋ยวก็เดินไปหนาไหม อ๋อ อันนี้ไม่เที่ยวนี่จบ3เที่ยวแล้วได้ ทีนี้ต้องถอยหลังมาสุดนี่ก่อนเด้อ นี่ถอยหลังมานี่เราก็เดินหนาไปเลี้ยวไม้ เห็นไหม เดินหน้า เดินหน้ามาเนี่ยดิ อ๋อ ไปนู่นเลย ดูหลังดูหลังดูหลัง เดินหน้า ได้แล้ว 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 ได้ ดูลักหนาสองลัก เรียบเลยเด้ เรียบแล้ว ดูลักหนาสองลักพ่อลักเองข้าวงกง มันก็เทียบขนาดเลยเด้
อ่ะเสร็จแล้ว
ปิดเลย
<laughs> โอเคค่ะ นี่ก็เป็นการซ้อมก่อนที่จะไปสอบ ท่าสุดท้าย อันนี้ สอบแก้ท่าสุดท้ายก็คือท่านี้นะคะ ถอยหลังเข้าซอง ซึ่งถอยหลังเข้าซองเทียบฟุตบาทนะก็จะค่อนข้างยากนิดนึง วันนั้นก็ตื่นเต้นก็เลยไม่ได้ <laughs> ทำไม่ได้นะคะ วันนี้ก็ น่าจะได้แล้วนะคะ ก็เอามา <laughs> ขอกำลังใจจากเพื่อนๆนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ